พ่อแม่พี่น้องวันนี้เอาต้นมะม่วงมาปลูกที่บ้านสวนครับ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆครับ เพื่อใช้บังลมบังแดดก็ใช้เวลาอีกสักปีสองปีมันน่าจะเติบโตนะครับพี่น้อง ปลูกตรงนี้แหละครับพี่น้อง ดินก็ไม่ค่อยดีครับพี่น้อง แข็ง เป็นดินเหนียว ถมใหม่ โอ้โหดินเหนียว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับพี่น้อง โอ้เหนื่อยขุดดินแค่นี้ก็เหนื่อยเนาะพี่น้องแก่แล้วเนาะคนเรา เอาต้นมะม่วงมาลงนะครับพี่น้อง ม่วงครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะรดน้ำต้นไม้ต่อครับพี่น้อง น้ำต้นไม้ครับพี่น้อง บ้านสวนครับ บ้านสวน รู้สึกอายุมากก็เริ่มกำลังถดถอยลง ถอยลงเนาะ จะอยู่ได้อีกนานเปล่าไม่รู้นะ ทำบ้านสวนไว้ให้ลูกชาย แต่ลูกชายก็มาเสียชีวิตซะแล้ว ก็จะมาทำอะไรกันที่บ้านสวน ทำกองกองคอนเทนต์กัน แต่ลูกจากไปไวเหลือเกิน อายุยี่สิบกว่าๆเอง น้ำต้นไม้ครับพี่น้อง ไม่ลด อากาศมันร้อนครับ ฝนก็ไม่ตก ฝนก็ไม่ตก อากาศก็ร้อนพี่น้อง แล้วต้นไม้มันก็จะเหี่ยวครับพี่น้อง ทำห้องครัวไว้ ว่าจะทำมุมกาแฟไว้สักที่รอให้ต้นไม้โตขึ้นอีกหน่อยครับพี่น้อง